ครับ สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเย็น ช่วง6โมง18นาฬิกา ครับโอ้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเลยครับเหมือนจะมีฝนนะเนี่ยที่กรุงเทพนะครับหน้ามอราม ครับอยู่ที่เมเจอร์ครับเมเจอร์รามคำแหง ครับผม ครับว่าจะไปธุระซะหน่อย ครับโอ้วันนี้วันหยุด วันแม่แห่งชาติครับวันหยุดนักขัตฤกษ์ ผู้คนก็จะเงียบเหงาหน่อยนึง ครึ้มฟ้ามาเลยฝั่งทางด้านเหนือครับ ผู้คนก็จะน้อยหน่อยนึงเพราะหยุดยาวหลายวันครับอาจจะกลับบ้านภูมิลำเนาไปไหว้แม่กัน ครับหรือไปท่องไปเที่ยวอะไรประมาณนี้ ครับผมให้ได้รับชมกันครับ บรรยากาศช่วงวันหยุดยาว มีรถทัวร์นักท่องเที่ยวเข้ามาทัวร์ชาวจีน ครับ อาจจะหยุดยาวกันหลายวันก็ไปเที่ยวไปพักผ่อนไปไหว้แม่กันวันแม่ ครับมีความสุข กันมาก มากนะครับทุกคนสุขสันต์วันแม่ เดี๋ยวฝนจะมาแล้วเดี๋ยวมันก็รีบนะครับผู้คนก็น้อยเงียบไม่ค่อยเดิน ไม่ค่อยมีฝนจะมาแล้วด้วย ครับ ก็ยังมีอยู่ครับมีตรงมีเดินอยู่ถนนก็อาจจะโล่งหน่อย ครับอาจจะไม่ค่อยเยอะ ปกติช่วง6โมงเนี่ยรถจะเยอะหน่อย ครับ วันนี้ก็เงียบ ครับผม ได้รับชมกัน ครับ <coughs> ไปกันเลยรีบไปครับรีบไป ฝนจะมาฝนจะมา ฝนจะมาแล้วครับ วันหยุดก็หาของกินลำบากหน่อย ครับ ร้านค้าร้านขายเขาก็กลับตจวกัน ครับอย่างที่บอกวันสำคัญ อาจจะกลับบ้านครับ ส่วนร้านค้าปกติก็ยังเปิดอยู่ ส่วนมากจะเป็นร้านขายกับข้าวครับจะไม่ค่อยมีถ้าเป็นหยุดยาวอย่างเงี้ย ครับ ให้เพื่อนๆได้รับชม ครับผม โอเคครับเดี๋ยวรีบหน่อย ครับเดี๋ยวฝนมาเดี๋ยวเปียก ครับ ผมชมกันไปนะครับบรรยากาศวันแม่ บรรยากาศหน้ารามคำแหงวันแม่ ครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมเดี๋ยวดูผลไม้ให้พวกเด็กมัน เผื่อมีอะไรโอ้มีอยู่มีมะม่วง มีมะม่วงดูมะม่วง ครับ กันแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนก็สวัสดีมีความสุขครับสุขสันต์วันแม่ครับสวัสดีครับ